มิติแห่งความสัมพันธ์ เป็นมิติ ที่ทำให้เราเข้าถึง ความหมายของชีวิต ด้วยความรู้สึก ที่เรา กำลังทำความเข้าใจตัวเราเอง ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก ไม่ว่าความรักนั้น ที่เกิดขึ้นในใจของเรา จะเป็นความรัก ที่เรามีให้กับ คนรอบตัว มีให้กับพ่อแม่ มีให้กับลูก มีให้กับสามี ภรรยา เพื่อน หรือกัลยาณมิตร สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นมิติ แห่งความสัมพันธ์ มิติแห่งความสัมพันธ์ หากเราทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว เราจะพบความจริงที่เป็นแก่นแท้ และเป็นความหมาย ของมิติแห่งความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน เธอที่รัก การที่เธอเกิดมาบนโลกใบนี้นั้น ด้วยเป้าหมายทางจิตวิญญาณ ที่เรียกว่า soul plan soul plan ของเธอ หรือ จิตวิญญาณของเธอ ได้วาดเป้าหมายแห่งการเรียนรู้ เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เหตุการณ์ สถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเธอ ความรู้สึก แห่งมิติแห่งความสัมพันธ์ คือความรู้สึกที่มหัศจรรย์ เป็นความรู้สึก ที่เสมือนหนึ่งว่าเธอกำลังเข้าถึง ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต โลกก่อกำเนิดเกิดขึ้น สร้างมนุษย์ชายหญิง สร้างทุกๆสรรพสิ่ง หลอมรวมแล้ว เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับโลกใบนี้ จิตวิญญาณดวงนี้ ถือกำเนิดเกิดขึ้นพร้อมๆกับอนุภาคของพระเจ้า อนุภาคของพระเจ้าคืออนุภาคที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอิสรภาพไร้เงื่อนไข ไม่มีประมาณ เป็นอนันตการ หากเราเข้าถึงความรู้สึก ของการสัมผัส กับสนามพลัง ที่เป็นสนามพลังของพระเจ้า เราจะพบแก่นแท้ของดวงวิญญาณว่า ดวงวิญญาณดวงนี้ ไม่มีเพศ ดวงวิญญาณดวงนี้ ไม่ได้เป็นชายหรือเป็นหญิง มิติแห่งภพชาติจะทำให้เธอรู้ว่า เธอเคยเป็นชาย เธอเคยเป็นหญิง เธอเคยเรียนรู้ชีวิตในรูปธรรมของสัตว์ ในรูปธรรมของเซลล์ชีวิต ในรูปธรรมของเชื้อชีวิต ภพชาติแล้ว ภพชาติเล่า จนในที่สุด ได้มาเป็นเธอในภพชาติปัจจุบันนี้ ที่จะทำให้เธอเข้าใจถึงความหมายของดวงวิญญาณดวงนี้มากขึ้น เธอที่รัก อิสรภาพของดวงวิญญาณของเธอนั้น คืออิสรภาพที่เป็นความรู้สึกของสภาวะที่เป็นอนันตการ เป็นสุญญตาที่มันเกิดขึ้น มิติแห่งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างชายหญิง เป็นความรู้สึกที่แสนมหัศจรรย์ตั้งแต่เริ่ม ที่เธอรู้สึกเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับใครบางคนทำให้เธอเกิดความรู้สึก ที่แปลกใหม่ เป็นความตื่นเต้น เป็นความสุข เป็นความฝันเพ้อ เป็นความรู้สึกว่า เธอกำลังอุทิศตัวตนของเธอ หรือจิตวิญญาณของเธอ ให้ใครบางคนมาดูแล เธอที่รัก ขอให้เธอทั้งหลาย ได้โปรดจงฟังเสียงของหัวใจให้ถ้วนถี่ เพื่อเข้าถึงความตระหนักรู้ในดวงวิญญาณของเธออย่างแท้จริงว่า เธอต้องการในสิ่งนั้นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงมายาที่มาหลอกล่อให้เธอเข้าสู่ห้วงอบายของอารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ว่า เธอไม่มีสิ่งนั้นเหมือนที่เขามี เขาไม่มีสิ่งนี้เหมือนที่เธอมี จึงเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้นระหว่างชาย หญิง เกิดความรู้สึก ถึงความเสน่หาถึงอารมณ์ที่เป็นอารมณ์พิเศษ เธอที่รัก เธอพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ใช่หรือ ที่จะทำให้ใครคนนั้นพึงพอใจในเธอ และเขาคนนั้นก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอพอใจ สองดวงจิต สองดวงวิญญาณนี้ หรือคนสองคนนี้พยายามทำในสิ่ง ที่ให้อีกฝ่ายพึงพอใจ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่า ในขณะที่เขาทำสิ่งต่างๆ ให้ใครคนใดคนหนึ่งนั้น ตัวเขาเองเริ่มหายไป เธอที่รัก เธอคงอยากจะเข้าใจลึกซึ้งกว่านี้ใช่ไหม ขอให้เธอวางทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เธอเคยรู้ วางอคติ วางความรู้สึกที่มีทั้งหมด แล้วเปิดหัวใจ ในการที่เธอจะเข้าสู่มิติแห่งสัมพันธ์ ที่เธอจะเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ในการที่เธอต้องการที่จะมีใครสักคนไว้ ครอบครองหรือจะครอบครองใครสักคนนั้น มันเป็นความรู้สึก ที่เธอพยายามทุ่มเทและทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความรู้สึกที่ว่า เขาคนนั้น จะตอบรับ สิ่งดีๆที่เธอได้หยิบยื่นให้ มันเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่เธอไม่มี ในสิ่งที่เขาไม่มี แต่ความรัก คือความรู้สึกที่เหนือกว่านั้น ความรัก ไม่มีการแลกเปลี่ยนใดๆความรัก ไม่มีเงื่อนไข และความรักที่แท้จริง คือการเข้าถึงอิสรภาพ ของดวงวิญญาณ ที่สัมผัสซึ้งถึงความรัก ฉันกำลังบอกเธอทั้งหลายว่า เมื่อไรก็แล้วแต่ ที่เธอเกิดความรู้สึกรัก ใครสักคน แล้วเธอรู้สึกว่า เธอต้องการที่จะมีเขา ไว้ในชีวิต นั่นหมายความว่าเธอได้ยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นเขา ไว้ในเธอเรียบร้อยแล้ว แต่ความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ในระหว่าง ที่เธอดำเนินชีวิตคู่ หรือครองคู่นั้นเธอกลับรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ตรงตามที่เธอประสงค์ ไม่ตรงตามที่เธอต้องการ เป็นเช่นนี้เพราะว่า ทุกคน ที่พบเจอกัน พยายามทำดีต่อกัน เพื่อที่จะได้ครอบครอง ร่างกาย หัวใจความรู้สึกของคนคนนั้นไว้ในตัวเอง แล้วรู้สึกว่า เมื่อได้ครอบครองแล้วจึงมีความสุข ทุกคน ไร้สิ้นซึ่งความเป็นตัวเองระหว่างกัน เพราะ ทุกคน พยายามที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้อีกฝ่ายพึงพอใจ ในที่สุดอิสรภาพของทั้งสอง ก็หายไป กลายเป็นความรู้สึกเบื่อหน่าย รำคาญใจ กลายเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งซึ่งมันเป็นความกดดันที่ไม่ใช่ความรัก ขอให้เธอเปิดหัวใจ และทำความเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งในเรื่องของความสัมพันธ์หรือมิติแห่งความสัมพันธ์เพื่อที่เธอจะเข้าใจความหมายของการที่เธอได้ใช้ชีวิต ที่เป็นชีวิตของเธออย่างแท้จริง ในวันที่เธอพบเจอใครบางคนเธอพยายามที่จะยื่นดอกไม้ของขวัญหยิบยื่นสิ่งดีๆที่มอบให้แม้แต่วาจาที่เป็นภาษาดอกไม้หยิบยื่นให้แก่กัน มีแต่การทนุถนอมปกป้องและมีแต่การดูแลซึ่งกันและกัน แต่นั่นไม่ใช่ตัวเธอ ที่เธอทำทั้งหมดในทุกๆวัน ในเวลานั้นคือความรู้สึกที่เธอต้องการนำบางสิ่งบางอย่างไปแลกกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ได้มีในเธอ คนที่เป็นผู้ชาย ก็มักจะ แลกบางสิ่งบางอย่างหรือทุ่มเทบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้รับ ในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นและไม่เคยมี คนที่เป็นฝ่ายหญิงก็จะรู้สึกว่าจะต้องทำตัว ให้สมบูรณ์พร้อม ในทุกๆระเบียดนิ้ว ในทุกๆความรู้สึกเพื่อที่จะมัดใจใครคนใดคนหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่พยายาม วันแล้ววันเล่าเพื่อที่จะได้ครอบครอง และได้ใช้ชีวิต ขอให้เธอทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนั้น ทั้งสองฝ่าย ต่างหยิบยื่นไมตรีจิตที่ดีให้แก่กัน เพื่อแลก ในสิ่งที่ตัวเองไม่มี จึงมาเป็นประสบการณ์ให้เธอได้ลิ้มรส ให้เธอได้สัมผัส ให้เธอได้รับรู้ เมื่อเธอสัมผัสแล้วรับรู้แล้ว จึงเกิดเป็นความรู้สึกใหม่ ที่เป็นความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตของเธอนั้น อยู่กับความรู้สึกกดดัน ความสุขเมื่อครั้งแรกเริ่มหายไปที่ใด เธอที่รัก เมื่อจิต ตั้งต้นของเธอตั้งจิตว่า ต้องการใครบางคนมาดูแลเธอ ต้องการใครสักคนมาเอาใจใส่เธอมาปกป้องในชีวิตของเธอต้องการใครบางคนมาคลายเหงาให้กับเธอต้องการใครบางคนมาสอนเธอในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ เธอต้องการมีประสบการณ์ใช่ สิ่งที่เธออาจจะยอมรับไม่ได้ ว่าเธอนั้นต้องการมีประสบการณ์มากกว่าความรู้สึกที่เป็นรักแท้ รักแท้เป็นฉันใดเล่า รักแท้เกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ว่า มันเป็นความรักที่ไม่ได้ต้องการ สิ่งใดตอบแทน มันเป็นความรู้สึกที่ได้ให้ออกไป และไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำในสิ่งที่เธอพึงพอใจ เหมือนที่เธอทำกับคนรักของเธอ อย่างทุกวันนี้ที่เธอให้เขาอยู่ในกรอบ ภายใต้กฎและข้อบังคับของเธอที่เธอตั้งเงื่อนไขให้กับเขา ให้ตรงเวลาให้ทำสิ่งนี้ จำนวนเท่านี้ในแบบนี้ เธอที่รัก ความรู้สึกนั้น เธอกำลังแสดงอำนาจบางอย่าง ที่ทำให้อีกฝ่ายไร้ซึ่งอิสรภาพ ในความเป็นเขา ใช่ ครั้งแรกเริ่มต้น เขาอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอได้ ด้วยความรู้สึก ไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เบื่อหน่าย ยินดีที่จะปกป้องเธอ ยินดีที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ เมื่อทั้งสองฝ่าย แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้ว เข้าใจกันดีแล้ว รู้สึกดีแล้ว ต่อจากนั้นทั้งสองฝ่าย ก็จะแสดงความเป็นตัวเองมากขึ้น ในขณะที่ อีกฝ่ายแสดงความเป็นตัวเองมากขึ้นความรู้สึกของเธอก็คือเธอรับไม่ได้ ในความเป็นเขาเลย แต่เธอที่รัก นั่นแหละคือตัวจริงของเขาและนี่คือตัวจริงของเธอ ตัวจริงของเธอก็คือเธอพอใจในแบบที่เธอพอใจ และเขาก็พอใจในแบบที่เป็นเขา ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตของเธอจวบจนวันนี้ที่เธอได้ใช้ชีวิต กับคู่ครองกับคนรักของเธอด้วยความรู้สึกที่จะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ให้ดำรงอยู่เนิ่นนานแสนนาน เท่าที่เธอจะทำได้ แต่ในที่สุด ทั้งสองฝ่ายก็เต็มไปด้วยความกดดันไร้ซึ่งความเป็นตัวเอง เพราะมีแต่ความพยายาม ที่พยายามแล้วพยายามอีกเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายพึงพอใจ ในที่สุดความพึงพอใจที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงมายาที่เธอพยายามที่จะสร้าง ในที่สุดตัวตนที่แท้จริงของเธอ ที่รู้สึกอึดอัดอัดอั้นในหัวใจก็เกิดระเบิดออกถึงวันนั้นแล้ว ทุกฝ่ายก็เป็นอิสระซึ่งกันและกันอีกครั้ง ความรักและความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ต่างฝ่ายต่างแสดงอำนาจที่ตัวเองพึงพอใจ นั่นหาใช่ความรักที่แท้จริงไม่ เพราะทุกคนไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ไม่มีอิสรภาพในการเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง ความรักคืออิสรภาพและไม่มีเงื่อนไขไม่มีพันธนาการนี่คืออนุภาคของความรัก ที่มาจากพระเจ้าอยู่ในเธออยู่ในเราทุกคน เธอที่รัก ขอให้เธอทำความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเพื่อที่เธอจะปลดปล่อยตัวเธอเองให้เป็นอิสระรวมไปถึงคนที่เธอบอกว่ารัก มันใช่ความรักหรือไม่ที่เธอพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาพึงพอใจ มันใช่ความรักหรือไม่ ที่เธอพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างและหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา อาจจะไม่ได้ปรารถนาแต่เขารับไว้ด้วยความรู้สึกเกรงใจด้วยความรู้สึกถนอมรัก ที่เข้าใจว่านั่นคือความรัก แต่ในที่สุด เธอกลับรู้ว่าสิ่งนั้น ที่เขาและเธอหยิบยื่นให้กันนั้น มันเป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความอึดอัด สับสนและวุ่นวาย อิสรภาพทางดวงวิญญาณของเธอหายไปสิ้น ทั้งเธอและเขาไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เธอไม่สามารถ ให้เขา ทำในสิ่ง ที่เธอต้องการได้ทั้งหมด และเขาก็ไม่สามารถ ที่จะทำให้ ความพึงพอใจของเธอเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจากตัวของเขา เป็นความเข้าใจใหม่อย่างลึกซึ้งที่เธอจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้คนมากขึ้น ในทุกๆความสัมพันธ์ ล้วนก่อเกิด เงื่อนไข และกฎข้อบังคับ เมื่อเธอยอมรับกฎไม่ได้ เมื่อเธอยอมรับเงื่อนไขไม่ได้ เธอจะรู้สึกอึดอัด และไม่ได้รับอิสรภาพ ต่างฝ่าย ก็ต่างกักขังตัวเองไว้ในตัวเอง เพียงเพื่อ รักษาไว้ซึ่ง สัมพันธภาพ แม้ว่าผลลัพธ์ของสัมพันธภาพในครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยความอึดอัด และน่าเบื่อ เธอที่รัก ความจริงสูงสุดก็คือ คนทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง ทั้งเขาและเธอต่างต้องการพื้นที่ของชีวิต สิ่งที่งดงามที่สุดที่จะหยิบยื่นให้แก่กันและกันได้ ก็คืออิสรภาพ ที่ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นให้กันและกัน สอดคล้องประสมผสาน และเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างแท้จริง อนุภาคแห่งความรัก ที่ไร้เงื่อนไข คืออนุภาคเดียวกับ พระผู้เป็นเจ้า หรือจักรวาล ดังที่จักรวาลไม่เคยมีเงื่อนไขใดๆกับเธอ เพราะจักรวาลรักเธอ ไม่ว่าเธอรู้สึกอะไร เธอต้องการสิ่งใด แม้แต่คนรัก จักรวาลก็หยิบยื่นให้ เธอรู้สึกอย่างไรกับคนที่เธอรัก เธอก็ได้รับความรู้สึกนั้นในสัมพันธภาพที่เกิดขึ้น เธอที่รัก อนุภาคแห่งความรัก ที่ไร้เงื่อนไข คืออนุภาคที่ใจของเธอไม่ได้หมายว่าจะครอบครองใคร แต่เธอรัก รักด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ที่ปรารถนาให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จ และเข้าถึงตัวตนของเขา รวมไปถึงตัวเธอเองด้วย มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ เธอไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง และไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นภรรยาของเธอ เป็นสามีของเธอ เป็นลูกของเธอ พ่อแม่ของเธอ คนที่เธอรัก กัลยาณมิตร เพื่อนของเธอ ทุกคนล้วนต้องการอิสรภาพ แม้ว่าเขาจะมีเงื่อนไขบางอย่างกับเธอก็ตาม แต่คนทุกคนนั้นไม่สามารถทำตามเงื่อนไข ที่เธอพึงพอใจได้ ดังนั้นแล้ว ขอให้เธอกลับมารู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริง ว่าวันนี้เธออยู่ในความรักที่ไร้เงื่อนไข หรืออยู่ในความรักที่เป็นมายา เธอที่รักคำพูดของฉัน อาจทะลุทะลวงเข้าไปในจิตวิญญาณของเธอทำให้เธอรู้สึก อึดอัด หรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ฉันก็ต้องขอบอกกับเธอตามตรงว่า เธอที่รัก นี่คือความจริงสูงสุดของชีวิต ที่เธอลงมาเรียนรู้ชีวิต ผ่านความเป็นพ่อแม่ ความเป็นลูก สามีภรรยา เพื่อนกัลยาณมิตร หรือแม้แต่อริราชศัตรู นี่คือการเรียนรู้ชีวิตทั้งหมด ในรูปธรรมของความเป็นมนุษย์นี้ เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของความหมายคำว่ารัก ที่ไร้เงื่อนไข ความรักคือความลับสูงสุดของจักรวาล และความรักที่ไร้เงื่อนไขนี่เอง ที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอให้เข้าถึงอิสรภาพได้ จงมีความสุขและยอมรับในสิ่งที่ใครหลายคนเป็นกับเธอ ถ้าเธอต้องการที่จะดำเนินชีวิตร่วมไปกับเขา แต่ถ้าหากวันหนึ่งวันใดที่เธอรู้สึกถึงความอึดอัด หรือขุ่นเคืองในหัวใจขอให้เธอจงมาไตร่ตรองความรักที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเธอและบุคคลต่างๆเหล่านั้น หากเธอยอมรับในเงื่อนไขของผู้คนรอบข้างได้ ยอมรับทุกเงื่อนไขอย่างมีความสุขได้ เธอจะดำรงไว้ซึ่งสัมพันธภาพอันงดงามนี้ตราบนิจนิรันดร์ แต่ถ้าหากเธอรู้สึกว่ามันเป็นสัมพันธภาพที่แสนอึดอัดไร้ซึ่งอิสรภาพหมดสิ้นซึ่งตัวตนไร้ซึ่งตัวตนมันเป็นความพยายามทั้งหมดก็ขอให้เธอจงค่อยๆพิจารณาอย่างรอบคอบถ้วนทีว่านี่คือความรักหรือความใคร่ แล้วเธอต้องการสิ่งใดกันแน่นอกจากการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนความเป็นเพศแลกเปลี่ยนสิ่งที่เธอไม่มี แล้วมันมีอยู่ในเขา ที่เขาไม่มีแล้วมันมีอยู่ในเธอ เธอที่รักขอให้เธอจงทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าดวงวิญญาณของเธอนั้นร่ำร้องเรียกหาอิสรภาพและคนเหล่านี้ เขากำลังบอกกับเธอว่า ให้เธอค้นหาตัวเองได้แล้วกลับมารู้สึกกับตัวเองได้แล้วเพื่อที่เธอจะเป็นอิสรภาพจากคนทั้งหลาย การเป็นอิสรภาพไม่ได้หมายความว่าเธอต้องตัดรอนสัมพันธ์ แต่การเป็นอิสรภาพหมายถึงว่าเธอจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตของเธออย่างเป็นอิสระมากขึ้น ที่จะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เอาละมาถึงตรงนี้แล้วขอให้เธอทั้งหลายกลับไปสู่ความตระหนักรู้ในตัวเองอย่างแท้จริง ในเรื่องของสัมพันธภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับใครก็ตามขอให้เธอพิจารณาอย่างรอบคอบถ้วนทีว่าเธอกำลังแลกหรือเธอกำลังรัก มันเป็นการแลกเปลี่ยนหรือมันเป็นความรักกันแน่เข้าไปรู้สึก เข้าไปทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพื่อที่เธอจะได้เข้าใจความหมายของความเป็นชีวิตในสัมพันธภาพที่มันเกิดขึ้นระหว่างเธอ และโลกใบนี้รวมไปถึงผู้คนต่างๆรอบๆตัวเธอเธอที่รักขอให้เธอค้นพบความตื่นรู้ความเบิกบานในดวงวิญญาณของเธออย่างแท้จริง ขอให้เธอเข้าใจความหมายของความเป็นมนุษย์ขอให้เธอเข้าใจความหมายของความเป็นจิตวิญญาณผ่านการฝึกฝนและเจียระไนตัวเองไปสู่ความตื่นรู้เบิกบานและแสงสว่างแห่งดวงวิญญาณมากขึ้น อนุภาคฮิกส์สนามพลังแห่งพระเจ้าสถิตอยู่ในเธอนั้นแล้วไม่ว่าเธอจะรู้สึกหรือเธอต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นปรากฏเกิดในเธอแน่นอน เธอที่รัก ขอให้เธอค้นพบดวงวิญญาณ ที่แท้จริง ของตัวเธอเอง ขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์สติธรรมเป็นสุข ท่านอาจารย์สิภาภักดิ์ ขอบพระคุณครูธรรมในหัวใจและดวงวิญญาณของผมนะครับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งที่มีขันและไม่มีขันนะครับ ขอบพระคุณทุกๆการแชร์ทุกๆการแบ่งปันขอบพระคุณหัวใจอันแสนงดงามหัวใจที่รักในคุณงามความดี หัวใจที่รักในแสงสว่าง หัวใจที่รักในความประภัสสรของตัวเอง ขอบคุณพวกเราจากหัวใจนะครับ ส่วนนักเรียนนะครับที่ เรียนรู้ฝึกฝนร่วมกันในคอร์สนะครับที่เรียนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทักทายไปนะครับเพื่อให้เราต่อวงจรกันนะครับเข้าสู่ความตื่นรู้เบิกบานเข้าสู่ความเข้าใจจริงของชีวิตในทุกๆด้านของชีวิตเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เข้าสู่อิสรภาพของดวงวิญญาณย้ายตัวเองมาอยู่ในมิติที่5ผมพร้อมแล้วที่จะเป็นเทรนเนอร์ทางจิตวิญญาณให้กับพวกเราทุกคนผมพร้อมแล้วที่จะเป็นเทรนเนอร์ให้กับชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะทำให้พวกเราค้นพบชีวิตใหม่ได้อย่างแท้จริงนะครับ และถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็สามารถทักทายหรือส่งเจตจำนงมาใน inbox ของผมได้ในทุกๆวันเวลานะครับ ขอบพระคุณนะครับแล้วพบกับผม Propolnawapol ได้ใหม่ในการถ่ายทอดสัญญาณครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ